สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้มีประเด็นของอาการบ้านหมุนมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการเวียนหัวรู้สึกโครงเคลงแล้วก็มองไปทางไหนนะคะก็มีอาการหมุนติ้วไปหมดเลยค่ะสงสัยเหมือนกันไหมคะว่าอาการเหล่านี้จะบ่งบอกถึงโรคร้ายแรงอะไรต่อไปหรือไม่เดี๋ยววันนี้เราจับประเด็นนี้ไปคุยกับคุณหมอเมธิศ ชินะชัชวารัตน์นายแพทย์ชำนาญการกลุ่มศูนย์การแพทย์เฉพาะทางด้านโสตศอนาสิกจากโรงพยาบาลราชวิถีกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอ วันนี้มีข้อสงสัยค่ะคุณหมอว่าอาการที่อยู่ดีๆแล้วก็เวียนหัวแล้วก็รู้สึกโคลงเคงหรือที่เรียกว่าอาการบ้านหมุนอยากทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
สาเหตุของการเวียนหัวบ้านหมุนนะครับแบ่งตามสาเหตุที่พบบ่อยนะครับสาเหตุแรกก็คือการที่เกิดจากหูชั้นในอาการเวียนหัวจากหูชั้นในเนี่ยก็จะสังเกตได้จากว่าเวียนหัวจะมีเฉพาะเวียนหัวอย่างเดียวแต่ไม่มีอาการร่วมอื่นๆหรือถ้ามีอาจจะมีอาการทางการได้ยินอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับพวกนี้โรคที่พบบ่อยจะเช่นโรคหินปูนในหูชั้นในเคลื่อนโรคน้ำในหูไม่เท่ากันประสาทการทรงตัวอักเสบหูชั้นในอักเสบส่วนที่2คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนจากระบบประสาทจากระบบประสาทเนี่ยเป็นโรคที่เราให้ความสำคัญเพราะว่าแม้ว่าจะพบน้อยแต่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายรุนแรงได้พวกนี้ก็เช่นพวกโรคหลอดเลือดสมองโรคเนื้องอกในสมองเป็นต้นนะครับ
แล้วส่วนมากค่ะคุณหมอจะพบว่าอาการบ้านหมุนเนี่ยจะเจอในผู้สูงอายุบ่อยอาการบ้านหมุนนี่คือเกี่ยวกับอายุด้วยใช่ไหมคะ
อาการวิงเวียนบ้านหมุนเกิดขึ้นในทุกเพศทุกวัยครับแต่เราจะพบว่าเกิดขึ้นในผู้สูงอายุมากขึ้นกว่ากลุ่มอายุอื่นๆปัจจัยมีได้หลายอย่างนะครับหลักๆเลยก็คือ 1. อายุที่มากขึ้นทำให้อวัยวะภายในเสื่อมลงมากกว่าแต่ก่อนโดยเน้นไปที่หูชั้นในและระบบประสาทนะครับอันที่2คือผู้สูงอายุมักจะมีโรคประจำตัวอยู่เยอะโรคประจำตัวทั้งเบาหวานความดันโรคไตต่างๆเหล่านี้ส่งผลทำให้มีอาการโคลงเคลงอาการวิงเวียนร่วมอยู่ด้วยได้อยู่แล้วแล้วพอมีโรคอื่นๆเข้ามาก็มีอาการวิงเวียนมากขึ้นไปอีกส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องยาผู้สูงอายุมักจะได้ยาหลายประเภทนะครับยาหลายอย่างมีผลต่อการทำงานของหูชั้นในและระบบประสาททำให้เกิดอาการวิงเวียนได้ยกตัวอย่างนะครับก็จะเช่นยาปฏิชีวนะบางคนติดเชื้อรุนแรงต้องได้รับยานอนให้ยาที่โรงพยาบาลอยู่เป็นระยะเวลานานหรือพวกยาเคมีบำบัดยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อหรือยาขับปัสสาวะอาจจะไม่ได้เป็นทุกตัวแต่อยู่ที่ระดับความรุนแรงของยาที่ใช้และระยะเวลาของยาที่ใช้ครับ
ตามที่คุณหมอบอกมาค่ะว่าสาเหตุของการเกิดอาการบ้านหมุนเนี่ยเกิดจากระบบหูชั้นในถูกไหมคะแล้วก็ระบบประสาทคืออยากให้คุณหมอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าอาการบ้านหมุนเนี่ยจะบ่งบอกถึงโรคร้ายแรงเช่นโรคอะไรบ้างคะ
โรคร้ายแรงที่เรากังวลนะครับจะมาจากโรคจากระบบประสาทโรคในระบบประสาทเนี่ยอันที่ให้ความสำคัญที่สุดก็คือโรคหลอดเลือดสมองทั้งหลอดเลือดสมองตีบหรือหลอดเลือดสมองแตกอันนี้จะมีอาการที่รุนแรงแล้วก็มีระยะเวลาในการรักษาให้ฟื้นฟูกลับมาได้ค่อนข้าง
ค่ะ ค่ะ
จำกัด
ค่ะ
นะครับสังเกตอาการให้สังเกตจาก 1 อาการวิงเวียนบ้านหมุนเนี่ยมีร่วมกับอาการทางระบบประสาทอื่นๆเช่นแขนขาอ่อนแรงชาปากเบี้ยวพูดไม่ชัดลิ้นแข็งหรือรวมไปถึงอาการการได้ยินลดลงการได้ยินลดลงเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่เป็นโรคจากหูชั้นในและระบบประสาทแต่ว่าสำหรับประชาชนทั่วไปการแบ่งแยกโรคสองส่วนนี้ออกจากกันเนี่ยคงต้องมีการตรวจเพิ่มเติมดังนั้นผมว่าเพื่อความปลอดภัยที่สุดถ้ามีอาการวิงเวียนบ้านหมุนร่วมกับอาการอื่นแนะนำมาตรวจที่โรงพยาบาลก่อนจะดีที่สุดครับ
ค่ะ แล้วอาการบ้านหมุนเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมคะ
การรักษาโรควิงเวียนบ้านหมุนนะครับจะขึ้นกับโรคที่เป็นถ้าเป็นโรคจากหูชั้นในผมจะยกตัวอย่างโรคที่พบได้บ่อยนะครับโรคแรกคือหินปูนในหูชั้นในเคลื่อนอันนี้จะเป็นการทำกายภาพบำบัดพลิกกลับหินปูนกลับเข้าที่นะครับร่วมกับการใช้ยาอันที่2ถ้าเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันจะเป็นการให้ยานะครับแล้วให้มีการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงโรคอื่นๆมักจะเป็นการทำกายภาพบำบัดและร่วมกับการให้ยาครับในโรคจากหูชั้นในแล้วเนี่ยจริงๆมีการผ่าตัดรักษาด้วยเช่นกันแต่จะเก็บไว้สำหรับคนที่ให้ยาและไม่ดีขึ้นส่วนโรคจากสมองอันนี้อยู่ที่ว่าเป็นแบบไหนกลุ่มโรคหลอดเลือดมักจะเป็นการให้ยานะครับถ้าเป็นโรคเนื้องอกอันนี้ต้องมาดูนะครับว่าสามารถผ่าตัดได้หรือไม่ฉายแสงได้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการสังเกตอาการและให้ยาครับ
ค่ะคนที่มีอาการเวียนหัวหรือว่าบ้านหมุนเกิดขึ้นมาแล้วค่ะคุณหมอจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
ถ้ามีอาการขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยคือตั้งสติครับ
ค่ะ
ให้ดูว่าเราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยไหมอาการเวียนหัวบ้านหมุนก่อให้เกิดความเสี่ยงในการพลัดตกหกล้มได้เช่นถ้าเราขับรถอยู่เกิดอาการเวียนหัวบ้านหมุนหยุดก่อนหาที่นั่งพักหาที่นอนพักอันที่2นะครับคือให้สังเกตอาการที่อาจจะเป็นโรคที่อันตรายนะครับดังที่ได้เล่าให้ฟังเบื้องต้นนะถ้ามีอาการแขนขาอ่อนแรงชาปากเบี้ยวพูดไม่ชัดหรือรวมไปถึงการได้ยินลดลงพวกนี้เป็นอาการที่ต้องพึงระวังอาการที่อยากให้สังเกตเพิ่มเติมคือระยะเวลาที่เป็นความรุนแรงที่เป็นถ้าเราสามารถสังเกตอาการเหล่านี้ได้นำมาบอกแพทย์ได้จะช่วยในการวินิจฉัยอย่างมากและอันที่ 3ถ้าหลังจากหยุดพักแล้วอาการไม่ดีขึ้นแนะนำให้รีบไปพบแพทย์ครับเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยหาโรคที่เป็น
ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอฝากคำแนะนำถึงคุณผู้ชมค่ะว่าเราจะสามารถป้องกันอาการบ้านหมุนได้ยังไงคะ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากป้องกันอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะครับเรื่องของอายุเราไม่สามารถป้องกันมันได้ความเสื่อมก็จะเกิดขึ้นตามเวลาไปแต่เราสามารถป้องกันปัจจัยเสี่ยงการเกิดโรคประจำตัวได้ทานอาหารที่ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอตรวจสุขภาพประจำปีคิดว่าเหล่านี้จะช่วยป้องกันโอกาสการเกิดโรคเกิดปัจจัยเสี่ยงและช่วยท่านผู้ชมไม่ให้เกิดอาการเวียนหัวในอนาคตได้ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้ที่เป็นประโยชน์ค่ะสำหรับผู้ที่มีอาการบ้านหมุนควรหยุดพักจนกว่าอาการจะดีขึ้นแต่ถ้าหากว่าสังเกตตัวเองแล้วรู้สึกว่ามีอาการผิดปกติอื่นๆร่วมด้วยให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาค่ะและอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทั้งเรื่องของการรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์การออกกำลังกายตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อลดความเสี่ยงของการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและจะช่วยลดการเกิดอาการบ้านหมุนได้ด้วยค่ะด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยขอบคุณค่ะ